วันนี้มาทำอะไรคะ
มาสวยค่ะ เดินสวยๆ
วันนี้พาไอเก๊มาลงน้ำเล่น
เอาเก๊โดด นี่เปรียบกับเก๊เป็นแค่ขอนไม้
<laughs>
ตรงเนี้ยที่เคยเห็นเนี่ยมันมานอน
ถ่ายโบกเผื่อว่าหมอนจะเอาไปลง <laughs>
ต้องถ่ายแนวนอนแล้ว
รอนอนคนน่ะเหรอ
โอ้ยแนวนี้ก็ได้ คนนอนที่ไหนล่ะ
รู้สึกไงบ้างคะโอ๊ยวันนี้
จะได้เห็นเพื่อนลงสระแก้วครั้งแรกค่ะ
สัมภาษณ์
น้ำน่าจะเยอะแน่เลย
โอ้ย หากิ่งไม้หากิ่งไม้ เก๊เก๊นี่ไงเหลืองๆ ก็หาแล้วบ้านเราก็ได้
บ้านนี่ขายเปล่า
เฮ้ย
ไม่ได้เอ้ยได้เว้ย
เจ้าของ ได้เหรอ เอ้ยเขาก็มาขโมยนะ
เฮ้ยถ่ายเลยเดี๋ยววันนี้จะไปตัดลงอันนี้อันแรกวกลงสระแก้ว
บอกเลย
มันจะมีอะไรออกมาตรงนี้ไหม เฮ้ย
เฮ้ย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 
โดนหมายเรียกลาออกทันทีเลยแม่
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะ เห็นเพื่อนทรมานเฮ้ยมึงอย่าใกล้ดิ
โอ้ยไม้แม่งระวังมันตีหัวนะ อุ้ย เฮ้ยแต่
ไม่ มึงทับหางเกงแล้ว
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อ้าว ไม่เป็นไรมันโตแล้วไม่ต้องหรอก
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ มันเอาไม้ที่ไอ้นี่ปักต้นไม้เอาไปทิ้งไว้ตรงนู้นนะ
เอ้า ไป กลัวอะไรบ้าง เฮ้ยระวังมันลื่นเปล่า
พอตรงนั้นแหละพอกระโดดตรงนั้นแหละ ตรงนี้ใช่ปะไม่เอาขาเกี่ยว รองเท้าลอยไปนู่น
ตรงนั้นพอมึง
ถีบรองเท้าดีๆนะเว้ย
เออโอเค <laughs> กูรู้เลยกูไม่รู้อะไร
สัตว์เอ้ย ปลาตกใจมึงอะดิ
เออ
ลงเลยเหรอ เอาเลย ไอ้แก
โดดไกลไปเปล่าเออใกล้ๆดิเอาใกล้ๆเอาเออ
ไปในน้ำต้อง
อุ้ยตกใจตกใจ
มานี่แล้วมานี่แล้ว
เออ เออกันเลย เออกันเลย
แก้บนให้เพื่อนแล้วนะคะ
เย้
รอดแล้วไปล้างขาปะ โอ้ย กระโดดเปล่าแต่ไม่พูดอะไรเลย
เออ
ไม่พูดกูพูดแล้ว
เย้จบแล้ว
มาล้างบนนี้ไหม
โถเอ้ย
เร็วเร็วเร็วรีบทำลายหลักฐานเดี๋ยวมีคนอื่นมาเห็น
เฮ้ยเอ้าเวลา
เออค่อยทำแผล
งงแงจังวะ
ปิด
I guess I really don't know what Christmas is all about.
วัดตีน สะบัดตัวได้ไหม เป็นหมา
โอ้
ขอโทษขอโทษ
อ่อน
Isn't there anyone
ทำโทษในการ
Christmas is all about?
โจหน้า
I can tell you what Christmas is all about.
อ่ะ